ฝางคีย์สมิธนะครับผมวันนี้เรามาทำกุญแจของรถคันนี้นะครับเป็น Ford Fiesta นะครับผมคันนี้กุญแจหายทั้งหมดนะครับเราทำการทำกุญแจขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมกับรีโมทนะครับตัวนี้เป็นทรง Ford รุ่นใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาทดสอบรีโมทกันก่อนนะครับ ทดสอบรีโมทนะครับล็อกครับผม โอเคครับผมปลดล็อกนะครับ ครับใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดูนะครับตัวนี้เป็นระบบกุญแจฝังชิปนะครับ โอเคครับผม ไฟ Security นะครับขึ้นมาดับไปแล้วนะครับลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคสตาร์ทติดเรียบร้อยครับผมสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องกุญแจแล้วก็อุปกรณ์ล็อกทุกชนิดนะครับเขตพื้นที่อำเภอฝางแม่อายไชยปราการนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Fiesta แบบนี้นะครับจะทำกุญแจเพิ่มหรือว่ากุญแจหายทั้งหมดนะครับติดต่อเราได้ที่ฝางคีย์สมิธ 0858643173 เรามีบริการถึงที่เลยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ